สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง AutoNexus Reviews ช่องรีวิวรถที่พร้อมพาทุกคนไปสัมผัสทุกความใหม่ของโลกยานยนต์ และวันนี้ผมมีของเด็ดมากๆ มาฝากเพราะนี่คือรถที่หลายคนรอคอยกับรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Chevrolet Trailblazer ปี 2026 รถ SUV สุดแข็งแกร่ง ที่มาพร้อมดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีล้ำสมัย และความหรูหราที่ผสมกับความดุดัน ได้อย่างลงตัวที่สุด ตั้งแต่แรกเห็นตัวรถภายนอกของ Chevrolet Trailblazer 2026 ก็ทำให้รู้สึกถึงคำว่า บึกบึนแต่สง่างาม ได้ทันทีด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ที่ดีไซน์แบบใหม่พร้อมโลโก้เชฟโรเลตสีทองตรงกลางชุดไฟหน้าเลดแบบเรียวคมที่ดูดุดันมาพร้อม Daytime Running Light ที่ส่องสว่างเป็นเส้นต่อเนื่อง ให้ความรู้สึกทั้งสปอร์ตและหรูในเวลาเดียวกันเส้นสายของตัวถังถูกออกแบบให้ลู่ตามหลักอากาศพลศาสตร์ดูลื่นไหล แต่ยังคงกล้ามชัดแบบ SUV ของแท้ฝากระโปรงหน้า มีสันโค้งที่เพิ่มมิติให้ตัวรถดูแข็งแรงขึ้นกว่าเดิม เมื่อมองด้านข้างคุณจะเห็นล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่แบบหลายก้านสีทูโทนโครเมียมตัดดำ ซึ่งเข้ากับตัวถังสีขาวมุกได้อย่างลงตัวเส้นข้างประตูดูเรียบ แต่แฝงความสปอร์ตและส่วนท้ายของรถนั้น มาพร้อมไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่ดูมีเอกลักษณ์เส้นแนวนอนยาวตลอดความกว้างของท้ายรถเพิ่มความรู้สึกกว้างขวาง และมีพลังให้กับตัวรถ โดยรวมแล้วบอกได้เลยว่า Chevrolet Trailblazer 2026 มีดีไซน์ที่ทั้งแข็งแรงและสง่างามเหมาะทั้งสำหรับครอบครัว และคนที่ชอบความหรูในสไตล์ SUV Premium มาดูกันที่ภายในห้องโดยสารซึ่งเป็นจุดที่เชฟโรเลตตั้งใจออกแบบให้แตกต่างและพรีเมียมมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนเริ่มตั้งแต่ประตูเปิดเข้ามากลิ่นของหนังแท้และวัสดุนุ่มสัมผัสทำให้รู้สึกถึงความหรูในทันทีแผงคอนโซลหน้าดีไซน์แบบใหม่ทั้งหมดใช้โทนสีดำตัดกับโครเมียมและแสงไฟ Ambient Light ที่ปรับได้หลายสีตามอารมณ์หน้าจอ Infotainment ขนาด 12 นิ้วแบบลอยกลางพร้อมระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเต็มรูปแบบทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแถมยังมีระบบสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยที่ใช้งานง่ายมากๆ พวงมาลัยทรงสปอร์ต 3 ก้านหุ้มหนังแท้พร้อมปุ่มควบคุมครบทุกฟังก์ชันด้านหลังพวงมาลัยเป็นหน้าจอแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด 10.5 นิ้ว ที่ให้ข้อมูลทุกอย่างตั้งแต่ความเร็วรอบเครื่องยนต์ไปจนถึงระบบช่วยขับขี่แบบเรียลไทม์ส่วนคอนโซลกลางถูกออกแบบให้ดูทันสมัย มีช่องเก็บของและแท่นชาร์จไร้สายรวมถึงช่องเสียบ USB หลายตำแหน่งเบาะนั่งเป็นแบบหนังแท้เย็บตะเข็บคู่รองรับสรีระได้ดีเยี่ยมให้ความรู้สึกนุ่มแต่แน่นนั่งสบายแม้เดินทางไกล อีกหนึ่งจุดที่หลายคนต้องชอบคือระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกโซนสำหรับผู้โดยสารด้านหน้า และด้านหลังช่องแอร์ดีไซน์ใหม่ให้ลมกระจายทั่วห้องโดยสารอย่างลงตัวพร้อมระบบกรองอากาศในห้องโดยสารที่ช่วยลดฝุ่น PM 2.5 เรียกได้ว่าเหมาะกับยุคนี้สุดๆ และสำหรับคนที่ชอบความโปร่งภายในยังมีหลังคาซันรูฟขนาดใหญ่แบบพาโนรามาที่เปิดกว้างเต็มตาให้ความรู้สึกหรูและโล่งโปร่งเมื่อขับในเมืองหรือออกต่างจังหวัด พูดถึงสมรรถนะกันบ้าง Chevrolet Trailblazer 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบเบนซิน 1.5 ลิตร ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้มีแรงม้าสูงสุดถึง 180 แรงม้า และแรงบิด 250 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่ตอบสนองได้รวดเร็ว และนุ่มนวลการขับขี่ในเมืองทำได้ดีมากเครื่องยนต์เดินเรียบเสียงเงียบ และที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนถึง 15% สำหรับใครที่ชอบขับแบบลุยๆรุ่นนี้ มีระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะที่ปรับการกระจายแรงขับได้เองตามสภาพถนนไม่ว่าจะทางลื่นทางชัน หรือเส้นทางออฟโรดเบาๆ ก็ผ่านได้สบายระบบกันสะเทือนใหม่ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีทำให้ขับแล้วรู้สึกมั่นใจ และนุ่มนวลแม้ผ่านพื้นถนนครุขระระบบพวงมาลัยไฟฟ้าก็ตอบสนองไวขึ้นทำให้เลี้ยวได้แม่นยำและเบาสบายมือขึ้นมาก ในเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัย Trailblazer 2026 จะเต็มตามสไตล์เชฟโรเลตไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ เมื่อมีสิ่งกีดขวางข้างหน้าระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตาระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันและกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้ขับหรือจอดได้ง่าย และปลอดภัยมากขึ้นบวกกับระบบเซ็นเซอร์รอบคัน ที่ช่วยแจ้งเตือนในจุดอับต่างๆ อย่างแม่นยำ ด้านหลังยังมาพร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่เบาะหลังพับได้แบบ 60 40 เพิ่มพื้นที่ได้เยอะมากเหมาะทั้งสำหรับครอบครัวใหญ่ หรือคนที่ชอบเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดตัวรถยังมีระบบเปิด ปิดประตูท้ายไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรีแค่แตะเท้าใต้กันชนท้ายประตูจะเปิดให้อัตโนมัติสะดวกสุดๆ โดยเฉพาะเวลามีของพะรุงพะรังในมือ ในส่วนของราคานั้น Chevrolet Trailblazer 2026 มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยเริ่มต้นประมาณ 150,000 บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่อยู่ราวๆ 1,350,000 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับอุปกรณ์ความปลอดภัย และเทคโนโลยีที่ให้มาเพราะได้ทั้งความหรูความแรงและความปลอดภัยครบในคันเดียว สรุปแล้ว Chevrolet Trailblazer 2026 เป็น SUV ที่ตอบโจทย์ทุกด้านได้ลงตัวไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่ดูแข็งแรง และมีสไตล์ภายในที่หรูและใช้วัสดุระดับพรีเมียมสมรรถนะที่ดีทั้งในเมืองและนอกเมืองรวมถึงเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ให้มาอย่างจัดเต็มเหมาะสำหรับคนที่มองหารถครอบครัวที่มีความสปอร์ตและดูภูมิฐานในทุกมุมมอง และถ้าให้พูดตรงๆนะครับรถคันนี้มันไม่ใช่แค่รถที่ใช้ขับไปทำงานหรือพาครอบครัวไปเที่ยวเท่านั้น แต่มันคือ สัญลักษณ์ของความ smart ของคนยุคใหม่ที่อยากได้ทั้งเทคโนโลยีความสะดวกสบาย และความสวยงามในคันเดียว ก่อนจะจบคลิปนี้ผมอยากจะขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆที่ติดตามช่อง AutoNexus Reviews ของเราหวังว่าคลิปนี้ จะช่วยให้ทุกคนรู้จัก Chevrolet Trailblazer 2026 มากขึ้นนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดอัปเดตใหม่ๆของโลกยานยนต์จากพวกเรา แล้วเจอกันคลิปหน้าแน่นอนครับ แต่ก่อนจะไปผมขอฝากไว้นิดนึงนะครับ ถ้าคุณกด subscribe ตอนนี้ ผมสัญญาว่ารถคันต่อไปที่รีวิวจะเท่กว่านี้อีกแน่นอนอ้าว กดเลยสิครับอย่ารอให้เครื่องยนต์ร้อน 55 ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ